สวัสดีค่ะ พบกับสาวบ้านโนนกับช่องสาวบ้านโนน Channel ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ด้วยนะคะ
อยากปิดยอด อยากรวมหนี้ อยากมีเงินก้อนเป็นเงินสำรอง เพราะรายได้ลดลงแต่รายจ่ายยังเท่าเดิม วันนี้เรามีสินเชื่อ UOB I-Cash ให้คุณมีเงินก้อนได้ทันใจมาแนะนำกันนะคะ สินเชื่อ UOB I-Cash อนุมัติไวใน 3 วันทำการ ให้วงเงินสูงสุด 5 เท่าของเงินเดือน หรือไม่เกิน 1.5 ล้านบาท สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 เดือน ลดต้น ลดดอก ช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน สินเชื่อส่วนบุคคล UOB I-Cash กู้ได้เยอะ อนุมัติง่าย รวดเร็วทันใจ สำหรับรายละเอียดสินเชื่อ UOB I-Cash นะคะ วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 1,500,000 บาท สามารถผ่อนชำระเป็นรายเดือนได้เท่าๆกันทุกเดือน คำนวณอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สามารถเลือกระยะเวลาชำระเงินคืนได้ที่ 12-60 เดือน อนุมัติเงินภายใน 3 วัน สำหรับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 18.9% ถึง 27.9% สำหรับพนักงานประจำ และ 21.9% ถึง 27.9% สำหรับเจ้าของกิจการ คิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายปี ไม่มีค่าธรรมเนียมในการขอสินเชื่อ แต่มีค่าอากรสแตมป์อยู่ที่ 0.005% ของวงเงินอนุมัติ สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อ UOB I-Cash นะคะ ต้องเป็นคนไทยอายุ 20-60 ปีขึ้นไป ถ้าเป็นพนักงานประจำต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป อายุงานมากกว่า 1 ปี ในส่วนของเจ้าของกิจการต้องมีรายรับ 20,000 บาทขึ้นไป และเป็นเจ้าของกิจการไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะคะสำหรับเอกสารในการสมัครของพนักงานประจำประกอบไปด้วย 1. ใบสมัคร 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 3. เอกสารแสดงรายได้ 4. สำเนาบ้านหน้าบัญชีธนาคารสำหรับโอนเงิน ในส่วนของเอกสารในการสมัครของเจ้าของกิจการนะคะ ประกอบไปด้วย 1. ใบสมัคร 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 3. สำเนาใบจดทะเบียนการค้า 4. บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น 5. สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน 6. สำเนาหน้าบัญชีธนาคารสำหรับโอนเงิน เมื่อเอกสารพร้อมแล้วสามารถไปสมัครได้ที่ธนาคาร UOB ทั่วประเทศ แจ้งกับเจ้าหน้าที่พนักงานว่าต้องการสมัครสินเชื่อ UOB I-Cash หรือเบื้องต้นสามารถสมัครออนไลน์ได้ที่ www.uob.co.th .th หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว กรอกชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์มือถืออาชีพ และรายได้ จากนั้นคลิกยอมรับเงื่อนไขและกดตกลงค่ะ เมื่อคลิกตกลงแล้วจะขึ้นหน้าการลงทะเบียนสมัครสินเชื่อ UOB I-Cash เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้รอทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน 2-3 วันนะคะ หรือลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถโทรสายด่วนไปที่ 02 089 9999 สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ